กางมุ้ง กางมุ้ง นอนกางมุ้ง นี่ตั๊กแตนนะครับ นี่วิธีการเลี้ยงตั๊กแตนนี่ นี่ ใหญ่แล้ว นี่ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว นี่ตัวใหญ่มัน นี่ ว่า ใกล้สิได้ขายแล้วเนี่ย ใกล้สิได้กินแล้ว เพิ่นก็สิเอาหญ้ามันกิน กางมุ้ง นอนกางมุ้งพุ้นเด้อ ย้านยุงกัดมัน <laughs> นอนกางมุ้ง ตั๊กแตน ไต่ หลาย นอนกางมุ้ง ไข่มัน คิวนะ กางมุ้ง มุ้งใหญ่ให้เลย กางมุ้งใหญ่ให้เลย แตกสดๆ แตกสดๆ กินหญ้า กินหญ้าคืองัวคือควายนี่แหละ กินหญ้ากินใบตองกล้วย หญ้าหวาน ตั๊กแตน ช่องไทยลำปาวครับ คนบ้านดงน้อย มื้อนี้พาพี่น้องบ้านเฮามาเบิ่งคอกตั๊กแตน พอดีเทิงเลี้ยงเทิงกบ เทิงตั๊กแตน เทิงไก่นะครับ เนี่ย ช่วงนี้กำลังทดลองนะครับ อยู่ในระหว่างทดลองเลี้ยงตั๊กแตน นี่ตั๊กแตน ซื้อไข่มาครับ ขีดละเป็นพันนะครับ ไข่ตั๊กแตนนี่ นี่นะครับ นี่ทดลองเลี้ยง ทดลองเลี้ยงอยู่ในแปลงทดลองนะครับ อยู่ในระหว่างทดลอง ถ้ามันดีประสบความสำเร็จก็สิขยายนะครับ ขยาย ตอนนี้คนกำลังนิยมเนาะ ตั๊กแตนนะครับ ตั๊กแตน หลังจากที่ตั๊กแตนเลี้ยงง่ายครับ มันกินแค่ใบกล้วยแล้วก็หญ้า กินแค่นั้นเอง ฝากพี่น้องบ้านเฮากดติดตามช่องไทยลำปาวคนบ้านดงน้อยนะครับ ข่าวสารดีๆ และก็สาระการเกษตรต่างๆ นี่แหละครับ เดี๋ยวสิอัปเดตมาให้พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งกันนะครับ นี่ตั๊กแตน ตั๊กแตน ขีดละเป็นพันนะครับ ขีดละเป็นพัน เลี้ยงน้อยๆ เลี้ยงทดลองเบิ่งครับ ทดลองเบิ่ง ทดลอง นอกจากตั๊กแตนแล้วก็ยังมีกบนะครับ แล้วก็มีไก่นะครับ เลี้ยงไก่ เลี้ยงหลายๆ อย่างนะครับ ไว้บริโภคในครัวเรือนนั่นแหละครับ นี่นะครับ นี่สิมีไก่ นี่ไก่ก็สิมีเลี้ยงไว้บ่หลายนะครับ เลี้ยงไว้บ่หลาย เลี้ยงไว้อยู่ในระหว่างทดลองเลี้ยงนะครับ ฝากพี่น้องบ้านเฮากดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ กับช่องไทยลำปาวบ้านดงน้อยนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆ มาให้พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งกันครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ช่องไทยลำปาวบ้านดงน้อย อันนี้ก็ไก่นะครับ เลี้ยงไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับ นี่มีบ่หลายดอก เอาไว้ต้อนรับหมู่พวกเพื่อนฝูงนะครับ ผู้ใดไปแวะไปหาไปทักทายก็บ่มีแนวกินก็นี่แหละ นอกจากที่มีปลามีกบแล้วก็กินไก่นี่แหละ <laughs> เลี้ยงเองกินเองนักเลงพอครับ นี่เห็นบ่ เลี้ยงเองกินเองนักเลงพอนะครับ ฝากพี่น้องบ้านเฮาฝากกดติดตามช่องไทยลำปาวบ้านดงน้อย เป็นกำลังแรงใจให้ผู้จัดนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ